สั่งงานแล้วลูกน้องไม่ทำงาน เราต้องมองว่าการสั่งงานแล้วทำไมลูกน้องไม่ทำงาน เกิดอะไรขึ้น หาประเด็นหาปัญหา ลูกน้องไม่เชื่อมือเปล่า ไม่ศรัทธาหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกมา เกิดอะไรขึ้น ต้องเรียกคุยครับ เราต้องเคลียร์เปิดใจเคลียร์อะไรคุยเอ้ยเป็นไรพี่สั่งพี่ไม่อะไรยังไงเรามาทำงานร่วมกันได้ไหมเราก็ช่วยกันนะถ้าเราคุยแบบเราสวมหมวกพี่ก็สวมหมวกเป็นหัวหน้าก็พี่ก็มาทำงานเหมือนกันน้องก็มาทำงานมีอะไรเราช่วยกันดีเปล่าไหมเป็นทีมเดียวกันน่าจะโอกว่า คือถ้าผมว่าถ้าเปิดใจคุยกันอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันเคลียร์นะ แต่ถ้ายิ่งไม่ทำกูยิ่งสั่งเลยเอาให้หนักพลาดเมื่อไหร่กูแทงเนี่ยเรียบร้อยครับอีกสักพักต่างคนต่างไป ใช่ไหมครับอยู่ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเจอลูกน้องเก่าอีกอยู่มานานหลายปี10 ปีลูกพี่เพิ่งมาได้ 2-3 ปีเป็นไงครับ เรียบร้อยครับงัดกันชิบหายเลยใช่ไหม มันเกิดอาการแบบไม่กินเส้นกัน นะครับสั่งอะไรก็ทำตามที่สั่ง แต่ ไม่มีมากกว่านั้น ก็สั่งแค่นี้ก็ทำแค่นี้จะเอาอะไร มันก็เป็นแค่นั้นนะครับคือไม่ได้ทำมาจากใจไงครับ นะครับสิ่งสำคัญคือทุกอย่างมาจากใจนี่มันจะเกินร้อยครับมันไม่ใช่เต็มร้อยนะมันเกินร้อย ทำโดยไม่คิดอะไรเหมือนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมาจากใจมันจะเกินร้อยครับ มันไม่ได้แค่ร้อยนะมันเกินใช่ไหมครับ